ตาซึม
อ่าอันนี้ คำถามจากคลิป dca vs vi นะ
ครับ
ดู สิบ นาทีประหยัดเวลา สิบ ปี ถามว่าผมงงตอนเทียบ vi ซื้อครั้งเดียวแล้วถือมา สิบ ปีเลย แล้วเทียบกับ dca ทุกเดือน แล้ววิธี vi เงินต้นมันก็น้อยกว่า dca มันก็เลยได้ผลลัพธ์น้อยกว่าใช่ไหม งงตอนเทียบ เทียบเงินต้นยังไง พี่จำในคลิปนั้นได้ใช่ไหมว่าเทียบยังไง
จำเงินต้นไม่ได้ครับ
คือ คือไอ้ ไอ้ dca คลิปนั้นเราเทียบระหว่าง dca กับ vi นะครับ
ครับ
dca ก็คือเฉลี่ยต้นทุนซื้อเรื่อยๆ ไม่ได้สนใจราคา คือเลือกหุ้นแล้วก็ซื้อ
ครับใช่ครับ
ๆ ๆ เป็นวินัย ส่วน vi ก็เน้นซื้อตอนถูก ทีนี้เนี่ยที่เทียบกันในคลิปนั้นนะพี่พาด dca พี่พาดก็ทำมาเป็น Excel เลย แล้วก็เหมือนหยอดเงินเข้าไปเรื่อยๆ เดือนละพัน เดือนละหมื่นก็ว่ากันไป เท่าๆกัน ทุกทุกปี
ครับ
ทุกเดือนอะไรเงี้ย
ทุกเดือน อืม
อ่า เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บพอฝั่ง vi เนี่ย พี่พาดเอาตารางของตัวเองมา ซึ่งมันไม่ได้มีจำนวนเงินต้นใส่เข้าไป
อ๋อ
แต่ว่ามันโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์
อืม
เออ นั่นก็หมายความว่า vi นี่คือสมมุติฐานคือซื้อตอนที่มันถูกตุ้มเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ หรือ หรือแล้วกัน หรือไว้ก่อนแล้วกันนะครับ <clears throat> หรือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าถ้าเรามีเงินออมเข้ามาในแต่ละเดือนใช่ไหม
ครับ
เราจะไม่ได้ซื้อตูมเดียว
อืม
<clears throat> แต่เราจะค่อยๆเก็บเงินจากเงินเดือนของเราบางส่วนอะไรเงี้ย สะสมมาคอยซื้อทุกปีก็ได้ เพียงแต่ว่า <clears throat> vi เนี่ยเราก็ไม่ได้ซื้อทุกเดือน นึกออกไหม อาจ อาจจะไม่ได้ซื้อทุกเดือน พอเรามี เราต้องหาหุ้นถูกให้ได้ก่อนอะประเด็นอะนะครับ ซึ่งทีนี้สมมตินะ มันจะต่างจาก dca ตรงที่ว่า dca เนี่ยเขาจะเลือกหุ้นล็อกเอาไว้แล้ว เช่น
อืม
เนี่ยฉันจะ dca นะกับหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวนี้ หุ้นตัวนี้ นึกออกไหม สักสามตัว ห้าตัว นึกออกไหม แล้วก็ล็อกอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ห้าตัว เท่ากันทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน แต่ vi ไม่ใช่ สมมติถ้า vi เนี่ยชอบหุ้นห้าตัวนี้เหมือนกัน หนึ่งคือ vi จะเลือกว่า เอ้ย ไอ้ห้าตัวเนี้ย ถูกตอนไหนซื้อตอนนั้น
อืม
ถูกตอนไหนซื้อตอนนั้น ถ้าตอนไหนไม่ถูกก็ไม่ซื้อ นึกออกไหม ตอนไหนไม่ถูกก็ไม่ซื้อนะ
ครับ
เพื่อผลตอบแทนในระยะยาวที่มันสูงกว่านั่นเองนะครับ แต่เม็ดเงินเนี่ยอาจจะเท่ากันก็ได้ อาจจะเก็บเงินเท่ากันทุกเดือนนึกออกไหม สมมติ dca เนี่ยเก็บเงินทุกเดือนเดือนละหมื่น vi ก็เก็บเงินทุกเดือนเดือนละหมื่น แต่ไม่ได้ซื้อทุกเดือนไง คีย์ของ vi อ่ะ ต้องรอจังหวะในการซื้อสมมตินะครับเบิร์ต ไอ้ห้าตัวเนี้ยไม่ถูกเลย แต่มีตัวอื่นถูก
อืม
ก็ไม่ซื้อห้าตัวนี้
อืม
ไอ้ก็ไปซื้อหุ้นตัวนี้ถูกแทน นึกออกไหมฮะ ผลตอบแทนมันเลยสูงกว่าครับ
อืม อันนี้คือในทางปฏิบัติ ก็คือ
ใช่
ก็คือซื้อเมื่อเจอหุ้นถูกแหละว่างั้นเถอะ เงินจะเข้ามาเมื่อไหร่
ใช่ ใช่
ก็เป็นอีกเรื่อง
ใช่ถูกต้อง
แต่เมื่อเจอหุ้นถูกและมีเงินก็ซื้อนะครับ
ใช่ ใช่
อืม แต่ dca คือไม่สนใจเลยว่าถูกไม่ถูก
ถูกต้อง
คือมีเงินก็ซื้อเรื่อย ๆ ซื้อเรื่อย ๆ
ใช่ คือมันดีทั้งคู่นะ
เท่ากัน
อย่างที่เคยบอกแล้วว่า dca มัน มันเหมาะกับคนที่ เอ้ย เราอาจจะรู้สึกตัวเองแหละว่าแบบเราไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่เลย เราอยากแบบ แล้วเราก็อาจจะไม่มีเวลาด้วย นึกออกไหม หนึ่ง เราก็ช่วยรักษาวินัยของเรา
อืม
เพราะมันตัดอัตโนมัติใช่ไหม สอง เนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่มีเวลาศึกษาหุ้นรายตัวใช่ไหม อ่า มันก็แต่การลงทุนเป็นสิ่งที่ดีไง
อืม
ใช่ไหมฮะ ก็ ก็มีข้อดีของมันนะครับ
อืม แต่ว่าคลิปนั้นเนี่ย คือบางคนชอบสับสนว่า vi อะ ต้องซื้อหุ้น ต้องมีเงินเยอะ ๆแล้วซื้อตูมเดียวอะ
อ๋อวิ อา
คือจะมีลักษณะคอมเมนต์ใน ในคลิปนะ จะมีลักษณะคอมเมนต์อย่างเงี้ยว่าแบบ แต่บางคนก็ไม่มีเงินซื้อตูมเดียวนะครับ ก็เลยต้อง dca อะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจที่
โอ้ ไม่เกี่ยว
เออ
ใช่
ครับ
อันอันเนี้ยไม่เป็นความเข้าใจที่ไม่ ไม่ถูกต้อง เพราะว่า
อือฮึ
คือไอ้เรื่องการซื้อตูมเดียวกับการเก็บเงินรายเดือนเนี่ย มันเป็นคนละเรื่องกัน เอ๊ย หมายถึงว่า <clears throat> มันเป็นข้อจำกัดของคน ใช่ไหม
อืม
อ่า ซึ่ง <clears throat> ไม่ว่าจะเป็น vi หรือไม่ vi เนี่ย การมีข้อจำกัดที่ว่าเรามีเงินเดือนเก็บทุกเดือนก็เป็นเรื่องปกติ แต่ที่บอกว่าแต่คีย์คือเราไม่ซื้อหุ้นแพง คีย์มีอยู่แค่นี้ เก็บเงินเข้ามา
อืม
เก็บเงินมาแล้ว แต่มีแต่หุ้นแพงๆ เราจะซื้อทำไม เราก็ไม่ซื้อ แต่ dca ไม่สนไง dca ซื้อทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน แพงก็ไม่ว่าซื้อทุกเดือน ทุกเดือน แต่ vi แพงจะไม่ซื้อ ฉันหาตัวถูกๆซื้อ นึกออกไหมฮะ ผลตอบแทนระยะยาวเลยดีกว่า ไม่ว่า vi จะซื้อหุ้นกี่ตัวก็ตาม ผลตอบแทนก็ดีกว่าอยู่แล้ว
คือไอ้ ไอ้เรื่องหนึ่งอะน่าสนใจมาก คือพี่ภาสสอนผมตั้งแต่แรก ๆ เลยนะว่า คือผลตอบแทนน่ะต้องพยายามดูเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่าดูเป็นจำนวนเงินน่ะ ถูกไหม?
ใช่ ใช่
เออ อันนี้สำคัญมากนะ คือดูให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์เสีย
จริง
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเวลาเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะไปเทียบกับการเก็บเงิน หรือการลงทุน การออมอย่างอื่นน่ะง่าย
ใช่
อะฮะ แล้วเราจะเห็นว่าวิธีไหนมัน
ใช่
มันดีกว่ากัน และความเสี่ยงน้อยกว่า
ใช่
และเหมาะกับเรามากกว่า
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ ส่วนไอ้เรื่องมีเงินไม่มีเงินมันแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มีน้อยมีมาก มีตู้มเดียว มีไม่ตู้มเดียว แต่มันสำคัญคือ คุณมีเท่าไรก็ไม่รู้อะ แต่คุณอยากได้เปอร์เซ็นต์ประมาณไหนอะ ที่คุณยอมรับได้
ใช่
เออ ซึ่งถ้า ต่อให้มีเท่ากันเปอร์เซ็นต์มากกว่ามันก็ดีกว่าอยู่ดี <chuckles>
ถูกต้อง
ถ้า ถ้าเราเลือกได้ ถ้าเราทำได้
ใช่ครับ
อืม ครับ